สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำ ปากหลังของเดือน กุมภาพันธ์นะคะ มาดูไพ่พลังงานของคุณค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเป็นพลังงานที่ แอบหรือซ่อนเร้น อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ นะคะ อันนี้บอกไม่ได้ว่าคุณไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนกับคุณแอบคิดอะไรอยู่ในใจอะกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ นะคะ แอบคิดที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ ทีนี้มาดูค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกันในทิศทางที่มันแบบดี แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ มีเกณฑ์ที่ว่า ความสัมพันธ์นี้เหมือนมันจะไปในทิศทางที่มันกำลังจะโอเคอยู่แล้วนะคะ แต่อยู่ๆก็มีใครคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนกรณีแรก ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนตัวคุณเอง อาจจะไปเจอใครในโซเชียลมีเดียถึง2คนแล้วคุยพร้อมกัน อันนี้กรณีแรกก่อนนะ กรณีแรกก่อน นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยอยู่ในทิศทางที่ว่า เอ๊ะ เอายังไงดี นะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะคุยกับ อย่างนี้ค่ะ คุณอาจจะเริ่มคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ แต่สุดท้ายแล้วคนรักเก่าของคุณกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเลยทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่า อ้าว เอายังไงดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่มีคนรักเก่ากลับเข้ามาก็ได้ นะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ The Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแป้งจะบอกว่าสถานชาวลัคนามิถุน ต่อราศีมิถุนลัคนามิถุน ต่อให้คุณจะมีกี่คนก็ตามคนที่เข้ามาหาคุณตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่จริงใจกับคุณนะ เขาจริงใจพร้อมที่อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่าลึกๆแล้วเขาก็ให้สถานะคุณไม่ได้ เพราะว่าลึกๆแล้วเหมือนเขารู้แค่ว่าสัญชาตญาณของเขาอ่ะพาให้เขาอ่ะต้องมีคุณในชีวิต ถ้าเป็นถามถึงคนรักเก่าหรือคนเก่าๆ เขารู้แค่ว่าสัญชาตญาณของเขาอ่ะ ต้องมีคุณในชีวิตเขาเลยกลับมา แต่เขายังให้คำตอบอะไรกับคุณไม่ได้เรื่องความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนที่คุณคบอยู่ปัจจุบันนี้ เขารู้สึกดีกับคุณ อยากค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ จริงใจกับคุณ แต่ว่า อาจจะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าที่ไม่แน่ใจกับเขา มันก็เลยทำให้เขาเกิดความภาวะเครียดนะคะ และตัวเขาเองอาจจะมี เหมือนกับว่าอดีตที่ผิดพลาดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาด้วย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ทำให้เขาเหมือนกับมาตระหนักว่ามันค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า ไม่งั้น เดี๋ยวมันจะพลาดเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมา อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่บอกว่าเหมือนคุณจะไปรู้มาอีกอะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะคะ แล้วก็ เหมือนกับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน อยู่ในภาวะที่เหมือนแบบ มันไม่มีอะไรจริงจังหรือชัดเจนได้นะคะ อันนี้กรณีแรก ส่วนกรณีที่สองถ้าเป็นตัวคุณเอง ที่กำลังอยู่ในภาวะที่สับสนยังเลือกใครไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังจะเลือกใครไม่ได้สักคนเหมือนกัน แต่ก็เดินออกไปจากทั้งสองคนไม่ได้เหมือนกัน คุณยังเลือกใครไม่ได้ และเดินออกไปจากเขาทั้งสองคนไม่ได้เหมือนกัน นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่จะเงียบไปในช่วงหนึ่ง คือตัวคุณเองที่จะเป็นคนเงียบ เงียบไปในช่วงหนึ่ง นะคะ ส่วนเขา อาจจะมีอารมณ์ร้ายๆอะไรกับคุณอยู่ หรือพูดจาอะไรไม่น่ารักกับคุณนะคะ เพื่อดึงคุณน่ะ กลับไปหาเขานะ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันน่าคุยชาวราศีธนูลัคนาธนู แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายในขณะที่คุณน่ะ จะหายไปจากความสัมพันธ์นี้หรือเงียบไปจากความสัมพันธ์นี้ เพื่อจะหาที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เขาเองจะดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิตใช่ไหม พอเขาดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิต ตัวคุณเองนี่แหละที่จะเป็นคนกลับเข้ามาเพื่อ balance สถานการณ์นี้ให้มันยังอยู่ต่อไปได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ โอเคค่ะ อ่ะ คนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อ่ะ judgment คนรักเก่าจะกลับมานะ แต่ judgment น่ะ บางท่านคุยกับคนที่อยู่ไกลออนไลน์ หรือคนรักเก่าเป็นคนที่อยู่ไกลแต่เขาจะมาหาคุณอะนะคะ เป็นฟีลนั้นก็ได้นะคะ แต่ก็เอาเป็นว่ามีเกณฑ์ที่เป็นคนรักเก่าจะกลับมาหา นะคะ ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจนไพ่อยากจะบอกว่าอะไรบ้าง หนึ่งดาบ ใบนี้ชัดเจนว่าอย่าเพิ่งคาดหวังอะไร ความสัมพันธ์นี้ยังไม่มี relationship ในปักนี้ หรือ ง่ายๆเลยก็คือว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีอะไรที่จริงจัง นะคะ เห็นม้าที่ควบอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะ มันยังไม่มีอะไรที่จริงจังนะคะ ยังไม่มีอะไรที่จริงจังได้ มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่หมอเคยพูดหลายๆคลิป ในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็ในกรณีบางท่านบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของ เป็นสถานะไม่ชัดเจน แต่คุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไร อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะที่ คนมีคู่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน7ไม้เท้านะคะ สถานการณ์ของคนมีคู่ ช่วงนี้คุณอาจจะ คุยกันไปในคนละทิศคนละทาง พูดกันคนละเรื่อง นี่คือปัญหาของความสัมพันธ์ กับต่างคนต่างเจ็บนะคะแต่ก็ยังไปกันต่อในความสัมพันธ์นี้ คือคุณยังรักกันอยู่แหละยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้กันเอาไว้ แต่ว่าพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง นะคะในช่วงนี้ ใครที่ทำงานด้วยกันนะเป็นคู่รักที่ทำงานด้วยกันโอ้ยมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์กันเอาเรื่องของงานเอาเรื่องของปัญหาส่วนตัวมาปะปนกันมั่วซั่วไปหมดก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ถามว่าเรื่องงานจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่มีหรอก สุดท้ายก็จะเคลียร์กันได้เรื่องของการทำงาน นะคะจะมีเรื่องของคนใกล้ตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคนที่เป็นเด็กกว่าในที่ทำงานนะคะเป็นปัญหาเข้ามามีปัญหาหวาดระแวงกันในเรื่องของความรักเข้าไปอีกนะคะในช่วงนี้ อ่ะโอเคทีนี้มาดูกันเรื่องการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ การงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน3ใบ6ไม้ The Star ค่ะ และ1เหรียญโอ้ my god ใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ได้งานและงานของคุณเป็นงานที่ได้เงินดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครทำฟรีแลนซ์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีงานเข้ามา แล้วก็เป็นงานที่มีเงิน ในเงินที่คุณพอใจเลยแหละ นะคะมีวาสนาเรื่องการทำงานมากในช่วงนี้มีปัญหาอะไรติดขัด มีปัญหาอะไรกับคนในที่ทำงานก็สามารถชนะปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยดีมีคู่แข่งอะไรในเรื่องของธุรกิจก็สามารถชนะ คู่แข่งในธุรกิจนั้นไปได้อย่างดี นะคะ โปรเจกต์ของใครก็ตามที่รออนุมัติก็มีเกณฑ์ที่จะอนุมัติภายในสัปดาห์นี้ อย่างสวยงามค่ะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่การเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ไพ่เฮอร์มิต4ถ้วย และ ราชาถือไม้เท้านะคะ King of Wands มันจะมีเงินบางอย่างที่เข้ามา แต่เป็นเงินที่คุณดันไม่อยากได้อะ หรือมีของอะไรบางอย่างที่คนอยากจะให้คุณแต่เป็นสิ่งที่คุณไม่อยากได้ไม่อยากรับไว้ ประมาณนี้ค่ะข้อแรกเลยนะคะ มีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆแต่เป็นโชคที่คุณไม่อยากได้อะต้องดูอย่างนี้มันอาจจะเป็นโชคที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะมันไม่ควรรับ นะคะ อ่ะ เรื่องการเงินของคุณโดยทั่วไปเป็นไปในทิศทางที่ยังมีกินมีใช้มีจ่ายอยู่ นะคะยังสามารถหาเงินได้อยู่เรื่อยๆใครรอเงินอยู่ ใครรอเงินก้อนอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้หรือไม่มีค่ะแต่เหมือนกับเป็นเงินที่แบบ ถ้าให้แบบนี้ไม่ต้องให้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ feel เนี้ยเหมือนกับว่าต้องทะเลาะกันก่อนถึงจะได้อะค่ะ อือฮึ นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สแกนที่ QR Code ได้เลยนะจ๊ะ โอเคทุกคน โชคดี สวัสดีค่ะ